สวัสดี
อ้าวสวัสดีตั้ม ได้อะไรมาเมื่อกี้พี่เห็นน่ะคนเดินมาขายอะไรตั้มถุงนึงอ่ะ
เนี่ยพี่ยังไม่ได้ดูเลยครับ
อะไรอ่ะพระอะไรอ่ะตั้ม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อมีกี่องค์อ่ะ8-9 องค์ตั้มเอาเท่าไหร่อ่ะหมดเนี่ย
ซื้อมา1,000อะพี่
1,000เหรอตั้มเอาเท่าไหร่อ่ะ
เอา1,500แล้วกันครับ
1,500เหรอเอาพี่เอาตั้ม
โอเค
โอเค ไม่รู้ว่ามีอะไรด้วย พี่โอนไปนะตั้ม
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีเนี่ย ว่าไงได้อะไรมา ไหนครับ
เป็นไง
พระอะไรครับผม มา
ลองดูใช้ได้ไหม
โอ้โหหลง ว่ากัน
ตกใจเลยเจ็บ
กลัวไม่แท้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ยังไม่ดีครับ ยังไม่ดีนะครับ
ไอเหรียญนี่เนี่ย เหรียญหลวงพ่อโต วัดเขาบ่อทอง
พี่เอามาไหมล่ะ
เอามา
พี่ต้องเอามา ไหน เอามาไหมครับ
เอามา อันนี้เป็นไงครับ จรวดนะครับ
พี่มานั่งขายที่นี่เหรอ
ไม่ ก็ที่ไปที่ร้านนั่นแหละ
อ๋อเหรออ้าวแล้วรู้ยังไงผมมาซื้อพระที่นี่
คนที่ร้านบอก
อ๋อ เอ้า พี่รู้นี่อันนี้ยังไม่ผ่านผมนึกว่าพี่ขายอยู่ในตลาดนี้
อ๋อ
ยังไม่ผ่านพี่
ถ้าอะไรให้เขาดูตรงนี้เลย
อ้าวมีมาดูอีกไหม
ไม่ได้เอามา
อ่ะเดี๋ยวผมเดินดูแถวนี้กัน
จ้า วันนี้หยุดพักอย่างนี้เหรอ
ไม่อยู่หรอกพี่พอดีเขานัดเขาตามมาดูพระ พี่ยศไปไหนพี่
เดี๋ยวเข้ามาครับ
อ้าวเหรอ ว่าไงกบ
อ้าวพี่วันนี้
ได้อะไรอีกวันเนี้ย
วันเนี้ยเพิ่งซื้อหลวงปู่ทวดน้องมันมาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกันพี่เพิ่งเทมาเอาพี่มาทำอะไรอ่ะ
อ้าว พอดีพี่เขา
มาเดินเที่ยวเหรอ
ให้พี่มาดูพระ ไม่แท้ เจอกบพอดีเลยกบได้อะไรไหนพี่ดูหน่อย
โอ้ผมยังไม่ได้ดูเนี่ยผมเทออกจากถุงมาเลยอ่ะพอดีน้องมันซื้อมาผมก็เลยตัดน้องมันมา
เท่าไหร่อ่ะกบ
ปู่ทวดผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะพี่
กบเหมามาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา1,500พี่
เหมามา1,500เองเหรอกบ
พอดีน้องมันซื้อใครก็ไม่รู้อ่ะเขามาขายให้1,000พอดีผมเดินมาเจอผมก็เลยขอตัดเลยผมยังไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกัน
อันนี้ก็24ไม่ใช่เหรอกบเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยพี่
ถ้าแท้กบก็สบายแล้วสององค์เนี้ย
เพราะว่าเนี่ยขายได้หลักร้อยหลักร้อย
อันนี้วัดอะไรนะ
ป่าวัตถุยงพี่
วัดตุยงหลักร้อยนะ 300-400ใช่ไหม
หลักร้อยพี่ใช่
กบ24กบเอาเท่าไหร่เนี่ย พี่ดูแท้นะ24อ่ะพิมพ์ใหญ่
พิมพ์อะไรพี่
เอาเท่าไหร่
เดี๋ยวขอดูความสวยก่อนพี่แป๊บนึง
อ่ะสององค์เลยเอาเท่าไหร่
โอ้โหวันนี้เกิดแน่เลยพี่อย่างนี้ พี่ก็รู้ทุนผมแล้วเนี่ยผมให้พี่ซื้อผมดีกว่า
ไม่เป็นไรกบตีมาเลย ต้นทุน
โอ้โห
กบไม่ต้องไปสนใจหรอก พี่ไม่สนใจหรอก เอาราคาที่พี่ซื้อได้อ่ะ
สวยพอกันนะ
พี่ก็ซื้อแล้ว
อันนี้สัก12,000ได้ไหมพี่
สององค์ใช่ไหม
พี่เอาแบบไวๆผมว่ามีกำไรอยู่แล้วล่ะ
สององค์ 12,000 หมื่นถ้วนแล้วกันกบ
ปวดอ้าวพี่โห
โอเคอ่ะพี่เอาคู่นี้
ซื้อเยอะแล้วพี่
สององค์ 10,000แล้วมีอะไรอีกอันนี้หลักร้อย
นี่หลักร้อยหมดเลยนะเนี่ย หลักร้อยพี่
อันนี้ วัด สมเด็จอะไรเนี่ยพระโค
ไอ้เป็นพับใหม่อะพี่
พระใหม่
เนี่ยใช่
ที่เดียวกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เหรียญอันนี้อาจารย์นองใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วเนี่ยกบ
นี่ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยพี่ลองดูก่อนแล้วกัน ว้าวันนี้ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้ว
อะไรครับพี่ เอากบแก่ดิ
แล้วการลงทุนตัวที่
อันนี้
มาดูหน่อยแล้ว
เหรียญฉลู ยังไม่แท้พี่ยังไม่แท้ครับ
หลวงปู่หินเนี่ย
ยังไม่ชอบพี่
ขอบคุณมาก
<laughs> ครับ มากบไหนพี่ดูหน่อย
อุ้ยมือสั่นเลยอะผมว่าผมเกิดแน่เลยอ่ะพี่จริงๆ
ทำไมอ่ะ ทำไมวะกบ
โอ้พี่โอ้โห
เฮ้ย
ผมว่าผมมีโอกาสเกิดเลยนะพี่เนี่ย
เออจริงๆว่ากบ
จริงๆพี่โอ้โหถือว่าโอเคมากเลยอะ
พี่ดูเป็นพิมพ์ต้อ
พี่ลองดูอีกทีก่อนนะพี่ โอ้ย เมื่อกี้ถ้าเทออกมาก่อนทั้งหมดอะ
กบเอาเท่าไหร่
สภาพนี้เหรอ
หัวบินหน่อยนะ พิมพ์ต้อ2497อ่ะ
97
เท่าไหร่กบเอาเท่าไหร่
นั้น10,000ผมเอาพี่45,000ได้ไหมงั้น
เอา 40,000เลยกบ
45,000ได้ไหมพี่
ทวนแล้วกันองค์เนี้ยนะ
อ้วนเหรอ
ตามสภาพ
เอา50,000นะพี่
รวมเป็น50,000ได้ไหม
55,000ไม่ได้เหรอพี่
ห้า 50,000ก็พอแล้วพา
55,000เดี๋ยวแถมอันนี้หมดเลยพี่
ได้พี่ใส่ถุงให้พี่เลยกบ
ต้องอย่างนี้ดิพี่
เดี๋ยวพี่จะได้ไปเฝ้าร้านต่อ
ถ้าผมไม่มานี่ผมไม่ได้เลยเหรอ
ลูกค้ามารอโทรตามพี่แล้วเนี่ย
โอเคโอเคพี่
อ่า
โอ้สงสัยผมต้องมาเดินทุกวันแล้วพี่ ผมมีโอกาสพี่
โอเคถ้าได้อะไรก็โทรบอกพี่แล้วกัน
ได้เลยพี่โอ้โหไม่ต้องกลัวพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบใจมากกบ